โอเคผมสวัสดีครับผมบูฟิกเกอร์นะผมก็วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Shader อีกเช่นเคยผมนะก็ไม่ได้รีวิว Shader นานเลยนะครับซึ่ง Shader ในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือ อะไรวะ อ่ะเรื่องชื่อ Shader ก็ปล่อยมันละกันนะครับเออปล่อยมันไป <laughs> นะก็อ่ะซึ่ง Shader ในวันนี้ก็คือแบบอ่ามือถือสเปคต่ำเล่นได้นะครับสเปคกลางก็เล่นได้สเปคสูงเล่นได้หมดนะครับก็มันมีหลายระดับให้เลือกนะก็ถ้าใครสเปคต่ำก็โหลดแบบ low มาใครสเปคกลางๆก็โหลด medium หรือ low ก็ได้นะครับถ้าใครแบบคิดว่าโทรศัพท์ตัวเองแบบสเปคสูงอ่ะก็โหลดทั้งสามมันแม่งเลยนะ <laughs> อ่าซึ่ง shader นี้มีลูกเล่นอะไรบ้างครับผมนะซึ่งก็มันไม่มีเงาแบบเงาแบบพื้นดินอะไรเงี้ยเออแบบ อ่าอ่ามันแบบแบบนั้นอ่ะมันมีแบบนิดนึงนะครับเงาดำๆแบบมีนิดนึงนะครับอ่าแต่ว่ามันไม่ได้แบบเฉียงเฉียงนู่นนี่นั่นนะซึ่ง shader นี้ครับมันจะมีแบบ หลักๆเลยคือ เงาในน้ำนะนี่แล้วก็แบบน้ำเคลื่อนไหวได้นะครับอ่าซึ่งโทรศัพท์ผมก็เป็นโทรศัพท์แบบกลางแบบสเปคกลางๆนะเนี่ยพอมา ตรงน้ำปุ๊บมันก็ยัง lag เลยนะครับอ่าก็มันจะสวยตอนลงน้ำครับเนี่ยดูดิเนี่ยอย่างสวยเลยครับดูดู ดูอันนี้คือระดับ medium มี medium นะอ่าผมไม่ได้โหลดระดับระดับ high มาครับถ้าผมโหลดระดับอ่าแบบ เอ้ยไม่ใช่เอ่อเออระดับ high แหละหรือ ultra นั่นแหละครับคือ โทรศัพท์ผม lag แน่นอนนะ <laughs> นะครับนี่นี่ขนาด medium เนี่ยยังสวยขนาดนี้ครับคือผมแบบผมว่าแบบ อ่าโหลด medium ก็พอแล้วมั้งเนี่ยดูดิเนี่ยสวยขนาดนี้นะครับใต้น้ำเนี่ยผมยัง lag เลยเลยดูดิเออก็ขอออกดีกว่านะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละส่วนพวกหญ้าพวกใบไม้ครับก็เคลื่อนไหวพลิ้วไหวนะครับอ่า Nether wart ก็พลิ้วไหวเหมือนกันนะก็พวกข้าวพวกแครอทเออปลูกไว้ก็ อ่าเคลื่อนไหวนะครับอืมเคลื่อนไหวตามลมประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างของน้ำอ่าระหว่างภาพ medium กับ low ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทด ทดสอบให้ดูนะครับอ่ะขึ้นตามนี้เลยปึ๊บ นี่ประมาณนี้ครับฝั่งซ้ายนะครับคือ low ฝั่งขวาคือ medium นะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับคือ low มันก็จะไม่ได้สวยอะไรมากครับแต่ว่าแบบเล่นได้ปกตินะเอออ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตอนกลางคืนกันดูนะครับแบบเป็นตอนกลางคืนฟึบปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับเอาพระจันทร์อ๋อพระจันทร์อยู่นี่ฮะก็พระจันทร์เป็นแบบนี้เลยนะครับมันไม่ได้ เรืองแสงอะไรมากมายนะครับนี่ ตอนกลางคืนก็จะสบายตานะครับก็ใบไม้ก็ขยับเหมือนเดิมนะครับส่วนพวกดอกไม้นี่มันไม่ขยับแฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาลืมทำเลย <laughs> ถ้าทำนี่แบบครบทุกอย่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแสงไฟกันก่อน อ่าก็จะมีพวกนี้ มา มาดูเรื่องแสงไฟกันครับ ผมก็เตรียมของมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไฟมันเยอะเกินอ่ะ อ่ะ ท็อตก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของท็อตนะ มันจะแบบ เออ เรื่องแสงดูสบายตาดีครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้แหละนะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า lantern นะครับ ก็ไม่ต่างกันอะพวกไฟนะครับ แคมป์ไฟ เออ ประมาณนี้ ลาวา ฮึบ นี่ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ต้นอ้อยขยับไหมเนี่ย ขยับนะ เออ แต่ผมแบบชอบส่วนของน้ำมากอะ ดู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  นี่ เนี่ย ก็คือตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ สวยนะ บอกเลยว่าสวยมาก จริงๆ สวยจริงๆ มันสวยจริงๆ ดูดูดู เนี่ยดูดิ เนี่ย เออ อ่ะ ฟักทอง ปึ๊บ วางไปนะครับ อ่ะ ชูมไลท์นะ sea lantern glowstone นะครับ วางให้หมด นี่ ประมาณนี้นะครับ แสงไฟนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูฝนตกกันนะครับ อ่า ส่วนของฝนนะ ดูนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่า แล้วพื้นก็จะมีแบบความเปียกนะ นี่แบบเปียกน้ำอะไรเงี้ย เออ มันจะมีแบบนิดนึงนิดนึง ก็ลองสังเกตดูนะ ประมาณนั้นอ่ะ เออ ดูรอบๆดูนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนฝนตกก็ประมาณนี้แหละนะ ก็พระอาทิตย์ก็ไม่หายนะครับ ฟ้าก็มืดปกตินะ เออ มันแหลกเพราะผมอยู่ใกล้น้ำเนี่ย พอผมออกมาจากน้ำเท่านั้นแหละ อือหือ ลื่น ถ้าตาเห็นนะครับ ถ้าตาไม่เห็นก็ตาบอดนะฮะ นี่ตอนฝนหยุดก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีพื้นเปียกๆหน่อยนะ แล้วก็พื้นก็จะแห้งนะครับ น้ำก็จะแห้งไปแล้วก็หายไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ Nether กันนะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนครับ ก็สร้างประตูเลย ปึ๊บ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  อ่ะ จุดไฟนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ผมสีสีสวยนะ เออ สีประตู Nether สวยครับ ไปเข้าไปกัน อ่า นี่ประมาณนี้ครับ งอ สวยนะผม ส่วนตัวผมคิดว่ามันสวยนะครับ เพราะว่า Nether มันก็ประมาณเนี้ย ดูดิ โอ้โห อยากแจ่มเลย ผมบอกเลยว่า shader นี้ อื้อหือ สวยมาก เออ ผมประจับ ประ ประ ประจับ ประ <laughs> ประทับใจมาก เออ ไม่ใช่ประจับมากินก๋วยจับอะไรล่ะ เออ นะครับ นี่เสียงของเราจะมา มา มันประมาณนี้ เออ เป็นไงล่ะนะครับ อ่า ผมอาจจะเอาไอ้ add-on เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ add-on shader เนี่ย ไปใส่ในเอาชีวิตรอดก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบ low นะ ไม่ก็ medium ดูก่อนครับนะ ว่ามันจะ lag หรือเปล่านะครับ ขนาดนี้มันก็ lag ๆนิดนึงเลยนะ <laughs> เออ เอาชีวิตรอดจะเหลือแล้ว อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ shader นี้นะ ถ้าใครอยากโหลดครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ มีสามตัวเลือกให้โหลดนะครับ ก็จะมี low มี medium แล้วก็ ultra นะครับผม หรือ high high หรือ ultra ก็ไม่รู้นะ ผมลืมนะครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์ก็รู้เองนะครับ ถ้าใครมือถือสเปคต่ำนะครับ ให้โหลด low แค่ low อย่างเดียว ไม่แนะนำให้โหลด medium กับ อ่า Ultra นะครับ ไม่และไม่แนะนำเลยนะ ส่วนถ้าใครมือถือสเปคกลางแบบแบบเหมือนผมเนี่ยก็โหลด Medium มาก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นเอาชีวิตรอดนะ เพราะว่าถ้าเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ย สร้างไปเยอะๆปุ๊บมันจะแบบแหลกนะครับ อ่า มีอาการแหลกหน่อยนะ ไม่ไม่หน่อยอะไรเยอะเลย <laughs> ส่วนถ้าใครแบบอยากแสดงนะครับผมนะ แบบอยากแสดงว่าอ่ามือถือกูตูเทพพอนะครับ เอออยากโหลด Ultra เลยครับ ก็เชิญตามสบายนะครับผม ก็โหลด Ultra ไปซะนะครับผม อาจจะสวยกว่า Medium นะ โอเคครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you โอเคบ๊ายบายครับ
Two thousand years later.
โอเคครับผมสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ลืมสอนโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปไปแล้วลืมสอนโหลดเออต้องโอ้เพิ่งเพิ่งเห็นตอนตัดต่อคลิปเลยครับถ้าผมไม่เห็นนี่แบบผมโอ้โหพลาดเลยนะเออก็มาสอนโหลดกันบ้างนะไม่ได้สอนโหลดนานเลยนะซึ่งก็กดเข้าลิงก์ได้คลิปปุ๊บแล้วก็โหลดมาก่อนนะครับอ่าโหลดเสร็จแล้วก็ต้องเข้า อี เอส File นะ อี เอส File เข้าไป ต้องมี อี เอส File ก่อนนะอ่าถ้าใครอยากโหลด อี เอส File ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับอ่าเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดอ่า เอส ดี card หรือว่าอ่าอันนี้ก็ได้ครับด้านซ้ายนะแล้วก็กดไฟล์ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับอ่าถ้าเราโหลดไปที่ไหนก็กดที่นั่นนะครับอืมแล้วอ่าผมโหลดมาสองอันนะครับก็จะมี medium กับ low นะอันนี้คือ low นะครับอันนี้คือ medium นะอ่าก็อ่ะยกตัวอย่างสักอันนึงก็เอา low แล้วกันนะครับนี่แล้วก็กดจุดสามจุดแตกไฟล์นะครับตกลงไปนะครับนี่อันนี้คือผมแตกไฟล์ไปแล้วนะมันก็เลยขึ้นอย่างนี้ครับอ่าก็เขียนทับไปนะแต่เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับนี่นี่ตัวนี้นะนะฮะมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับอ่ากดเข้าไปทีนึงนะครับแล้วก็กดค้างที่มันนะครับให้มันติ๊กถูกงี้แล้วก็กดคัดลอกหรือตัดก็ได้ครับอ่ากดคัดลอกไปนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนมาทางขวานะครับนี่เลื่อนทางขวาแล้วก็มาที่เกมนะครับแล้วก็ คอม ดอท โมแจง นะครับแล้วก็ Resource Pack นะครับปุ๊บอ่าอ่านดูนะแล้วก็กดวางที่นี้ได้เลยครับนี่วางไปเลยนะครับอ่าแล้วก็เข้า Minecraft ไปเลยนะครับอ่ะกด Setting ครับปุ๊บกดเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็มาที่อันนี้ครับนี่ Resource อันนี้นะ Global Resource นะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยตอนแรกมันจะมีแค่อันเดียวนะเราต้องกดอันที่สองครับปึ๊บนี่แล้วมันก็จะมีอ่า resource เอ resource pack หรือว่า shader อันนี้ครับนี่อันนี้เลยนะอ่าส่วนผมก็ลงไว้สองอันนะครับนี่ shader ผมเต็มเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะเลือกใช้อันไหนดีนะ shader เต็มเลยนะครับอ่าแล้วอ่าจะลองใช้ low ก็กดอันนี้ไปนะครับแล้วมันก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะอ่าผมสอนอย่างละเอียดละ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 กดออกเลยนะครับกดออกเลย โอเค เรียบร้อยนะครับผมนะ จากนั้นก็สร้างโลกแล้วก็เล่นได้เลยครับ แค่นี้แหละนะครับ อ่า <laughs> สำหรับ shader ตัวนี้ครับ วิธีโหลดนะ สำหรับวิธีโหลดนะครับ โอเค ก็แค่นี้แหละ ไปละอืม